เฮ้ย สวัสดีครับ กลับมาอีกช่วงนึงครับ ช่วงนี้คือช่วง เรียนรู้วิธีการตีตะโพนไทยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ นี่ครับสิ่งสำคัญถ่วงหน้ากองนะครับ แต่ก่อนก็จะใช้ ข้าวสุกบดผสมขี้เถ้า ตอนนี้ยุคใหม่แล้วนะครับ วิทนาวิวัฒนาการมันเปลี่ยน ก็เลยมาใช้ กาววิทยาศาสตร์ นะครับ ก็เอาไปผสมกับน้ำมันมะกอก อันนี้มันสะดวกใช้สุดนะครับ ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วยว่าที่เอาสิ่งนี้เข้ามานะครับ แต่ของเก่าเราจะไม่ลืมนะครับ เราจะต้องรักษาไว้นะครับ แต่ว่าวิธีการกรรมวิธีการทำเนี่ยมันก็จะนานอยู่ แต่นี้มันสะดวกก็ขออนุญาตใช้นี่ก่อนนะครับ อ่ะ อันดับแรกเรามา ติดหน้ากลองเลย นี่นะครับ ตรงนี้ เขาเรียกว่าหน้าเท่งนะครับ นี่ตรงนี้เป็นลักทาวงกลมไว้ นะครับ แล้วก็แปะไปตรงกลาง นะครับ แปะไปนะครับ บี้บี้บี้ไปครับ ให้มันดูสวยงามนะครับ ให้อยู่ในวงสีดำนะครับ อยู่ในหน้าลักครับ อย่าให้มันเกินออกมานะ ถ้าเกินออกมาหน้ากองก็มันจะไม่สวยละครับ แต่ว่าถามตีได้ไหมก็ตีได้ แต่ถ้าให้ดีมันดูความเรียบร้อยนะครับ มันดูคือการใส่ใจ ที่เราจะเรียนจริงๆนะครับ ทีนี้ติดไปแล้วส่วนหนึ่งเราลองดูก่อนว่าถึงเสียงหรือยัง มาฟังกัน ยังไม่ได้เสียงเท่งนะครับ เราก็เติมเข้าไปทีละนิด นี่ครับ เทคนิคง่ายๆจริงถ้าไม่ลองเสียงเราฟังจากตรงที่เรากดก็ได้ครับ มันก็จะรู้แล้ว นะครับ ว่าได้เสียงไม่ได้เสียง เพื่อความชัวร์เราก็เทสอีกที ขออีกนิดแล้วกัน เพื่อความ หนักแน่น อ๋อโอเค อาจจะหนักไปหน่อยเนาะ หนักไปหน่อย ไม่เป็นไร เอาออกหน่อย เอาออกมา โอเค เท่งครับ อ่า ทีนี้หน้าเท่งได้แล้ว เราก็มาลองดูหน้าติงบ้างว่าเสียงโอเคไหม เราจะต้องถ่วงไหม ถือว่าใช้ได้ ไม่ต้องถ่วง นะครับ หน้าติง อ่าอันดับแรกเลยครับ เรามาเรียนรู้ หน้าติงก่อน หน้าติงนะครับ วิธีการตีติงนะครับทำมือลักษณะแบบนี้ สี่นิ้วติดกันนะครับจะมีตัว center ตรงนี้ติงตีตรงนี้นะครับอย่าตีอย่างนี้นะอย่างนี้มันไม่ได้ นะครับพอตีอย่างนี้มันดูไม่ได้เราต้องใช้วิธีการหักข้อมือนิดนึง เบาๆตีตีในส่วนอยู่แค่นี้ไม่ได้เข้าไปตรงนี้นะตรงนี้นะพอ เห็นไหมครับ ติงเปิด มันก็จะเป็นติงเปิดเปิดเสียงคือเปิดมือไว้ นี่คือเปิดเสียงต่อไปตุ๊บ กด กดเสียงหรือห้ามเสียงไว้ ตุ๊บเห็นนะ ตุ๊บ นี่ติง ตุ๊บ เห็นนะ ติง ตุ๊บสังเกตง่ายๆติงกับตุ๊บเนี่ยมือจะอยู่หน้ากองเนี่ยเราตรงจุดเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าเปิดมือกับปิดมือ ห้ามเสียงไว้ นะครับ ตุ๊บ ติง ตุ๊บ ติงนะครับตุ๊บ ติงอ่าโอเคหน้านี้ก็มีอยู่สองเสียงนี้นะครับ มาอีกหน้าหนึ่งหน้าเท่งครับหน้าเท่งหน้าเท่งเรามาดู เวลามือวางมือนะครับทำมือติดกันมืออย่างนี้ไม่ได้นะไม่สวยงามมือต้องติดกันอย่างนี้ครับ ก็เอามือเข้ามาอยู่ในระดับในระดับนี้นะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องอย่างนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ทำข้อมือว่า เท่ง เท่งเปิดมือเหมือนกันครับ เทคนิคเดียวกันเปิดมือเท่งต่อไปเสียงทะ ทะ อ่ากดเสียง ทะ เอานะ เท่ง ทะ ต่อไปอีกเสียงหนึ่งปะ ใช้ปลายนิ้วเนี่ยจิกปะ อ่ามันจะเป็นปะปะ เท่ง ทะ ปะ เท่ง ทะ ปะ นะครับปะกับเท่งทะเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับมือเนี่ย อ่าทีนี้ เรารู้สองด้านแล้วมีตุ๊บมีติงมีเท่งมีทะมีปะต่อไปพิธีการผสมมือเสียงพึง นะครับพึงทำยังไงนะครับเอาหน้านี้ก่อนหน้าหน้าติงก่อนมือซ้ายนะครับให้ตีติงนี้ ติงนะครับ แล้วก็ข้างนี้ตีหน้าเท่งเท่งเบาๆตีอย่างนี้นะฮะตีประคบเสียงไว้เอาสองมือลงพร้อมกัน เห็นไหมฮะสองมือลงพร้อมกันพึง พึงนี่เป็นติงนี่เป็นเท่งผสมมือกันแต่หน้าเท่งให้ตีเบาลงหน้าติงดังขึ้นมาหน่อยก็จะดังออกแบบเสียง พึง พึ พึ่ง พึ่ง อ่าพึ่งแล้วต่อไปเป็น ตุ๊บเพิ่งเสียงตุ๊บเพิ่งทำไงก็มีเสียงตุ๊บ มีติงด้วยนะมีตุ๊บมีติงข้างนี้ก่อนข้างนี้มีเท่งแต่ตีผสมมือกันเป็น เห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ย ตุ๊บเพิง ตุ๊บเพิง มีเสียงตุ๊บมีเสียงติงมีเสียงเท่งตีสองมือผสมกัน ขึ้นตุ๊บก่อน นี่เมื่อกี้มีพึงแล้วนะครับมือผสมมีเสียงพึง ตุ๊บเพิง ต่อไปพืชเสียงพืชมาดูกันว่าทำยังไง อ่า หน้านี้ตีแบบปิดเสียงมันจะเป็นพืช เห็นไหมครับ พืชเสียงพืช พืช ต่อไปอีกเสียงหนึ่งเสียงปัง ผสมมือกันนะข้างนี้เป็นปะ ข้างนี้ลงเป็นติงให้ลงพร้อมกันดูนะครับปัง เห็นไหมฮะ ตีแบบผสมมือมันจะออกเป็นเสียงนี้นะครับ ปัง นะ ปัง เรามามือผสมอันแรกก่อน พึ่ง พึ่ง พึ่งต่อไปตุ๊บเพิ่ง อ่าเสียงตุ๊บเพิ่งนะครับต่อไปเป็นพืช ปิดเสียงไว้ อ่าพืช ต่อไปเป็นปัง อ่าเป็นไงครับมีทั้งหน้าเดียวหน้าติงหน้าเท่งตีผสมมือเป็นไงครับคุณผู้ชม น้องๆหนูๆเป็นไงครับ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับหรือว่ายากกันแต่ว่าถ้าเรียนแล้วน้องๆหนูๆเนี่ยคงอาจจะชอบก็ได้เพราะว่า ตะโพนเนี่ย มันมีเอกลักษณ์ของมันในการตีแล้วแต่ละคน จะติจินตนาการได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะตีเป็นตัวอย่างให้พอพอเป็นสังเกตแล้วกันว่า เวลาตีแบบว่า ให้มันเป็นจังหวะเนี่ยความเร้าใจมันจะเป็นไงอ่ามาดูนะครับเป็นมือปะเท่งปะ เป็นไงครับ เล้าใจกันไหมฮะ คุณผู้ชมน้องๆหนูๆ ก็ เรียนรู้เป็นพอสังเขปนะครับหวังว่าคนที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามคนที่เข้ามาเห็น อาจจะชอบหรือไม่ชอบแต่อยากให้ชอบไว้ดีกว่าจะได้ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้เพราะดนตรีไทยของเราเนี่ยเป็นมรดกโลกของเราโดยตรงแท้ๆเลยนะครับ ฝากน้องๆหนูๆด้วยว่าถ้าสนใจ ก็มาลองเรียนกันได้หรือ ศึกษาดูจากในคลิปวิดีโอนี้นะครับวิธีการตีตียังไงนะครับวันนี้ ก็ได้แก่เวลาการที่เรียนรู้วิธีการตีตะโพนแล้ว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า นะครับฝากไปด้วยนะครับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย